สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู SANY นะครับทำงาน สองคัน SANY sy นะครับ น้ำหนักใกล้เคียงกันนะ เท่าเท่ากันครับพี่น้อง ตอนนี้ ขุดคลองนะครับขุดคลอง รอบอ่างเก็บน้ำ ห้วยชะโนด นะครับ มาดูการทำงานของ SANY sy ขุดคลองรอบ รอบอ่าง ห้วยชะโนดนะครับ นะ ของทีมงานยักษ์ใหญ่นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง โอ้โห ดินเหนียวครับ ดินเหนียว ดินจะเป็นโคลนหน่อยนะครับเป็นตมหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวัน นะ ทำงานเป็นคู่ครับ ดูกันยาวๆเลยนะครับพี่น้อง ดูการทำงานของ SANY ตัวนี้เป็น น่าจะยี่สิบเอ็ดตันนะครับ ยี่สิบเอ็ดตัน อีกคันก็ ประมาณยี่สิบตัน นะครับ ใกล้เคียงกันน้ำหนักรถใกล้เคียงกัน น้ำเยอะเกินก็ สูบออกนะครับพี่น้อง เนี่ย เครื่องเรียบร้อย โอ้แดดออกแล้วครับพี่น้อง เนี่ย เอาใจสายจกนะครับคลิปนี้ ดินเป็นโคลนนะครับเป็น เป็นตม อุ้มน้ำอยู่ ดูการทำงานมืออาชีพมากครับพี่น้อง เนี่ย ประสบการณ์ไม่น้อยกว่าสิบปี นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ